ชั่งหัวมันมีที่มาจาก จะเล่าให้ฟัง ครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จไปประทับที่พระราชวังไกลกังวล ทรงมีพระราชประสงค์ให้นำมันเทศที่ชาวบ้านนำมาถวาย วางไว้บนตาชั่งแบบโบราณ เวลาผ่านไปพบว่ามันเทศที่วางบนตัวชั่งมีใบงอกออกมา จึงรับสั่งให้นำหัวมันนั้นมาปลูกไว้ที่นี่ และพระราชทานชื่อโครงการว่า โครงการชั่งหัวมันตามพระราชดำริ พระองค์ท่านทรงซื้อที่ดินจากราษฎร ด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เอง ตรงนี้ก็คือสัญลักษณ์ของโครงการ เป็นที่ที่ผู้คนมักจะมาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก ที่เห็นอยู่นี้ก็คือ ทุ่งกังหันลมผลิตไฟฟ้า ตามนโยบายรัฐบาลที่ใช้พลังงานทดแทนผลิตกระแสไฟฟ้า การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะดำเนินการเข้ามารับซื้อพลังงานสะอาดที่ได้นี้ต่อไป ที่นี่นะ มีพืชผักมากมาย ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพด มันเทศ ผักกาดเขียว นี่คือถั่วฝักยาว มะนาวแป้น มะนาวยักษ์ก็ด้วยนะ ชมพู่ก็มี รวมทั้งกล้วยอีกหลายสายพันธุ์ และที่ขาดไม่ได้ก็คือ ข้าวอินทรีย์ นี่คือบ้านใครรู้เปล่า ไม่ใช่บ้านหรอก มันคือโรงเพาะเห็ด เพาะทั้งเห็ดนางรม และเห็ดนางฟ้า มีทุ่งกังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้าแล้ว ยังมีนี่ด้วยนะ หน่วยผลิตน้ำมันทดแทน หรือที่เรียกกันว่าไบโอดีเซล มันช่วยลดก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ ซึ่งได้จากวัตถุดิบที่สามารถทดแทนได้ ไม่ต้องขุดเจาะน้ำมันจากใต้ดิน และที่หลายคนชอบมากก็คือนี่เลย ฟาร์มโคนม จะมีการรีดนมเช้าเย็น ขั้นแรกก็ต้องทำความสะอาดเต้านมก่อน จากนั้นก็ใช้เครื่องรีดนมเลย ซึ่งเดิมแต่ก่อนจะใช้มือ แต่สมัยเนี้ยมีเครื่องแล้วนะ พอรีดเสร็จก็จะส่งไปให้สหกรณ์โคนมที่ชะอำ ดูดิ น่ารักมากเลยเนอะ เราเล่นกับมันได้ด้วยนะ นอกจากที่เห็นไปแล้วนั้น ยังมีอย่างอื่นอีกมากมาย อยากให้ทุกคนลองมาดูมาสัมผัส แล้วจะรู้ว่าช่างหัวมันมีอะไรมากกว่าที่คุณคิด นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่พสกนิกรชาวไทยที่ทำการเกษตรในผืนดินที่แห้งแล้ง จะได้มีศูนย์กลางการเรียนรู้ด้านการเกษตรกรรม